สวัสดีวัยรุ่นคนนี้ทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
เบื่อหรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ID เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม
โดนโกงทุกที แอดมินต้น TP7
ROV ที่ดีที่สุด มี ID ให้เลือกตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไปหรือใครที่อยากขาย
50 บาทเป็นต้นไป
ID เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์ 80,000 ขึ้นลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
ยอดไลค์ 80,000 ขึ้น
สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับวันนี้นะฮะเรามาเล่นตัวที่มีชื่อว่าซิลฟิกกันนั่นเองนะฮะเนื่องจาก ฝั่งนู้น carry 2นะฮะผมก็เลยแบบเฮ้ยตอนแรกจะหยิบนาคอสดีไหมนะ ถ้าเข้าไปอาจจะตายจริงๆก็มีซีเนียล ไว้นี่ไว้เขาเรียกว่าอะไรนะแบบไว้ safe นะ แต่ว่าก็แบบ เข้าไปบางทีอาจจะโดนตายก็ได้ผมเลยเลือกที่หยิบเซฟิตมานะฮะผมรู้สึกว่าเซฟิตเนี่ยเป็นตัวที่ชนะ2 carry มากๆเลยนั่นเองนะฮะไม่รู้ทำไมนะมันน่าจะเป็นเพราะตัวมันหนามากนะฮะผมว่า carry มันยิงไม่ตายต้นเกมอะแบบ ต้นเกม carry ของมันไม่ได้มีเยอะนอกจากแบบ carry ป่าของมันก็มีเยอะ แต่ว่าเซฟิตมันก็ป่าด้วยไง ของมันก็มีแบบเหมือนกันกับ carry ฝั่งโน้นไงก็เลยที่จะแบบว่า ล้วงได้ค่อนข้างดีคือเข้าไปเดทฟอร์มบ๊อบทีเดียวอ่ะ คือหน้ายู่คือไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเกมนี้กันเลยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมว่าเซฟิตเป็นตัวที่ชนะทาง carry ป่ามากๆนะไม่รู้นะ แต่ว่าน่าจะแพ้อยู่ตัวหนึ่งก็คือ เอรันดอร์อาจจะแพ้นะเพราะว่าตัวมันวิบวับนะตัวมัน ไม่รู้ว่าเชิงแพ้หรือเปล่าเพราะว่าผมยังไม่เคยเจอไม่เคยลองเอาเซฟิตไปเจอเอเลนดอร์แต่ผมคิดว่าน่าจะแพ้อยู่นะถ้าเราทุ่มไม่โดนนะฮะ เพราะว่าตัวมันวิบวับแล้วมันก็ทุ่มยากด้วยแต่ว่าถ้าเป็นพวกวิปเนี่ยวิปเทเวนัสอย่างเงี้ยเนี่ยตายที่เราเจออย่างเงี้ยหรือว่าพวก carry ป่าที่แบบเป็นพวกขาตายอย่างเงี้ยเซรีก้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย พวกขาตายมี skill หนีแค่ประมาณ skill หนีแค่2 skill 3 skill อะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าโดนเซฟิตตายห่านะฮะผมบอกเลยแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อ จังหวะนี้ รอ เขาไม่มาแย่งวะท่านผู้ชม จังหวะนี้ไม่มาแย่งใช่ไหม มาแย่งใช่ไหมมาแย่งใช่ไหมเสียงดังไว้ก่อนนะ ทุ่มตายเลยนะฮะแต่ผมว่าก็ต้องออกขวานนะออกขวานเป็นสิ่งที่ work จัดๆอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะ เกมนี้บอกเลยว่า แล้วยิ่งมีเขาเรียกว่าอะไรนะซีเนียลด้วย แล้วเอ้ยดูฝั่งเราดิฟอร์เรนโมเลนซีเนียลซิฟิตโอ้โห มีแต่หนาๆนะฮะ carry ยังหนาดูซิว่าเกมนี้เราจะเป็นยังไงแต่เราโดนไป2ตัวเหรอเนี่ย โอ้โหไม่โดน2ตัวโอ้โหปะโถเอ้ยไม่เป็นไรฟาร์มทีละตัวก็ได้ ไม่ยากส่วน rune นะฮะ rune เป็นเจาะร้อยเลยนะฮะจริงๆว่าจะห้อยคีมาเหรอแต่ห้อยคีก็ได้นะแต่ว่าผมไม่ได้เอาคีมานะแต่จังหวะนี้ได้ฟอร์บอลไป โดนไปครึ่งหลอด ถ้าเป็นนาคอสนี่น่าจะเจ็บอยู่พอสมควร <laughs> เซฟิสนี่แหละเจอ2 carry ผมหยิบเซฟิสมาแม่งเลยเพราะว่าบางทีถ้าเป็นคีร่าถ้าเป็นคีร่าอะไรอย่างเงี้ยคีร่ามันสู้2 carry ได้นะคีร่า แต่ว่าคือถ้าคีร่าโดนแบนไง เราก็ต้องแบบ ก็นี่แหละมีเซฟิสนี่แหละเป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะ เฮ้ยแต่ผมว่าจะทำมูลาดอยู่นะฮะมูลาด แต่ตอนเนี้ย อินเทอร์เน็ตบ้านผมไม่อะไรไม่รู้อะจังหวะเนี้ยคือมันไม่ติดสักทีโดนตันแล้ว <laughs> คือผมอาจจะลงคลิปช้าต้องขออภัยผมขอบอกล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะผมอาจจะลงคลิปช้าโอ้โหดูเลือดขึ้นนะดูเลือดขึ้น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 โอเค เฮ้ยเราแช่มาด้วยบอกเลย ว่าเยี่ยมนะฮะผมแนะนำนะเอาแช่มานะเอาแช่มาคุ้ม เขาเรียกว่าแบบเอาไว้โยกหนึ่งจังหวะนั่นเองนะฮะประมาณนี้ เน็ตบ้านผมเต็มเป็นอะไรไม่รู้อ่ะตรงนี้ตั้งแต่แบบฝนตกมา ตั้งแต่ฝนตกพายุเข้ามานี่ก็แบบเละเทะเลยนะฮะณจุดนี้ <laughs> เน็ตใช้ไม่ได้ซึ่งตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย มันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะฮะอินเทอร์เน็ตโอ้โหเซ็งจัดๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมรอ Wi-Fi เขาเรียกว่ารอ Wi-Fi ก่อน นั่นแหละเราถึงจะแบบอัพคลิปลงให้ได้ไปชมได้ตอนนี้ผมก็เล่นไปก่อนนะฮะมา ตามนั้น โอเค เด็กต้านี่ไง นี่ไงเฮ้ย ดูตัวมันไม่ได้แพ้เอาสไลด์มาอย่างนี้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  <laughs> นี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อย ยังไงผมบอกเลยนะฮะถ้าเป็นตัวอื่นนะตีสู้ไม่ไหวนะ <laughs> แต่เป็นซีฟิตตีสู้ไหวนั่นวิปนะวิปตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งมากเรียบร้อยตายดิโมเลน เมื่อกี้ 2-1 ด้วยไม่ตาย นี่แหละพลังซีฟิต จริงๆถ้าไอ้นั่นไม่มานะ ไอ้นี่ก็ตายนะอ่ะดีไม่ดีไม่เสียแช่ด้วยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรแล้ว <laughs> จะฆ่าเพื่อนเราเหรอปะโธ่ ถ้าเราเสียป้อมได้ยังไงวะเนี่ยโห จบเยยโอเคนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนั่นเองนะใครจะไม่กดไลค์ไม่เป็นไรแต่ผมขอแค่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ก็พอนะเวลาผมลงคลิปจะได้แบบแจ้งเตือนอะไรอย่างนี้กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะฮะเวลาลงคลิปคือ YouTube เป็นไรไม่รู้นะแบบ ผมลองอีกเครื่องนึงติดตามไว้อะผมลงคลิปไปอะประมาณ3วันมันค่อยแจ้งเตือนอะผมงงมากเลยคือทำไมมันไม่แจ้งเตือนเลยอะมันแจ้ง3วันแล้วค่อยมาแจ้งเตือนว่าคลิปผมลงไปแล้ว3วันอะไรประมาณเนี้ยอะไรผมก็งงเลยอะท่านผู้ชมที่กดติดตามอยู่นะผมฝากนะกดยกเลิกติดตามแล้วก็ติดตามใหม่แล้วกดเป็นแจ้งเตือนทั้งหมดนะฮะน่าจะดีน่าจะดีเฮ้ยจิ๊บปักปักไอ้ดูตันนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย ก็สตันเกินหรือเปล่าท่านผู้ชม <laughs> แม่งก็ตันเอาวีล่าตันโอ้โหตันอย่างนานเนี่ยฮะแล้วก็โดน ulti ไอรีอีกโอ้โหยืนไปชั่วโมงนะหมายถึงยืนนิ่งอะนะเมื่อกี้ซีเนียล warp มาด้วยยังไม่พอเลย ถ้ามันไม่ตันนานขนาดนั้นนะบอกเลยว่าถ้ายืนไหวช็อตเมื่อกี้นี่ก็จาดก็จาดตายหนึ่งตัวแหละผมบอกเลยนะ ฟังก่อนก็ได้ ตัวซีฟิตมันดีด้วย นะครับเพราะว่าตัวซีฟิตเนี่ยเป็นตัวที่แบบมี sustain ในตัวนะแล้วก็สมัยนี้เขาเรียกว่าใน fighter ป่ามาแรงนะฮะ fighter ป่าแบบพวกลิปโป้อะไรอย่างเงี้ยมาแรงวันเดอร์อะไรอย่างเงี้ยอ้าว จะตายแล้วจะตายแล้วอีกทีเดียว นี่ไงเรียบร้อย ให้มันได้จังสั้นซับซ้อมนี่เอ้ยฝั่งเขาตายห้าเหรอ อะไรอย่างเงี้ยพวก fighter ป่ามาแรงนะก็เลยแบบเซฟิกก็แบบเป็น fighter ป่าด้วยก็เลยบอกเลยว่า ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะมาอยู่นะแต่มาแบบเงียบๆไงตัวเนี้ยมาแบบเงียบๆไม่ได้มาแบบอันนี้มากมาแบบเงียบๆแต่ผมรอไอ้อะไรนะ เห็นได้ข่าวว่าแบบ ไม่รู้ว่าแบบขวานฟาร์มเนี่ยเขาจะปรับให้แบบมีลด cooldown หรือเปล่า ถ้าสมมติว่าขวานฟาร์มมีลด cooldown นะผมบอกเลยนาคอสออกขวานโคตรโหดนะครับ นี่ไงทุ่มไปดิ เอ้ยอย่าตันโอ้โหโดนตัน ยังหนาอยู่ยังหนาอยู่ซีเนียลไหมนะ ซีเนียลแห้งโอ้ไม่ตาย ไม่อย่าเอื้อไม่อย่า หนีเร็วมาเล่น <laughs> มันไล่เกินไม่ฟังกันเรื่องไงวะ โอเครีก่อนต่อไปออกโอมิอาร์มเลยนะโอมิอาร์มเราแบบ ออกของหนาๆแค่แบบแค่ขวานพอแค่ขวานพอบอกเลยนะถ้า นาคอสแบบ ออกขวานละขวานมีลด cooldown นะแบบลด cooldown สัก 10% อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโซลิเวอร์มันก็ไม่มีดูดเลือดอยู่แล้วไงแล้วถ้าออกขวานมาผมบอกเลยนะว่านาคอสหนามากป่วนมากจะเป็นเหมือนสมัยก่อนเลยนาคอสขวานอะไรอย่างเงี้ย เก่งมากเลยนะฮะ เอาเป็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมลองเล่นนาคอสขวานไหมวะว่าแบบ มันจะเก่งไหมเฮ้ยจริงๆผมไปดูในแข่งมานะแข่งเวียดนามนะเขาเล่นมูลาด เนี่ยไลเบิงอ่ะเดี๋ยวไลเบิงอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็เกินไปกำลังจะพูดถึงไลเบิงเลยไลเบิงเขาเล่นมูลาดสายขวานไลกินุส เฮ้ยผมว่าผมจะลองอยู่ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ <laughs> เฮ้ยโหดด้วยนะผมบอกเลยแต่ถ้าสมมุติว่าแบบ อย่างที่ผมบอกถ้าขวานมีลด cooldown มาถ้าแบบขวานอัพ patch มีลด cooldown มาอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่า กด ulti เลย ผมบอกเลยว่ามูลาดอาจจะเล่นสายขวานได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่า patch เนี้ย fighter ป่ามาแรงนั่นเองนะครับผมพวก fighter พวกตัวแท้งๆอ่ะ ป่ามาแรงนะครับบอกเลยว่าไม่แน่ไม่แน่เรามาดูกัน สุดยอดเลยจริงๆเฮ้ยตรงกลางเอา มึงยังตายกูอีกเหรอเรียบร้อยตายไป ไม่ได้อย่างนั้นต่อไปออกทรอย 3ตัว เดดฟอร์มบทีเดียวหน้าแห้ง ดักก่อน มีใครมาไหมเนี่ยมาเถอะอยู่ไหนกันเนี่ย โอ้ ไม่มีใครมาเอ้ยวีล่า ไม่มีใครมาเลย ปะโถ ไม่มีใครมาเลยไม่นะ อ้าวเฮ้ยเหมือนเขาจะไฟบนเหมือนเขาจะไฟบนซีเนียล warp ไปเร็ว warp เลย สวยสวยเรากำลังวิ่งไปเรา warp ไม่ได้เราต้องวิ่งไปกำลังไปเพื่อนเร็วรอหน่อย รอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยฮึบ ไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิง นี่ไงเรียบร้อยตายหนึ่งตายหนึ่งบอกเลยว่าหนาอยู่หนาอยู่เอาแล้วจังหวะนี้เดฟฟอร์มอับโบก นี่ไงเรียบร้อยอ้าวยังเหลือเอลิอยู่ยังไงยังไงจังหวะนี้แทงแทงอย่ามาสไลด์อย่ามาสไลด์12 ได้14โอ้ เดวิลเด้งเดวิลหรืออะไรเด้งวะดับปากเด้ง <laughs> เลือดเด้ง จะบอกว่าผมเอาพลังแฝงดับปรับมาด้วยนะเพราะว่าตอนแรกผมจะเอาตายเกิดมา แต่ผมคิดว่าแบบถ้าผมเข้าไปนัวนัวนานๆอ่ะผมคิดว่าตายเกิดมามันจะฆ่า carry ไม่ได้ไง ผมก็เลยเลือกที่จะเอาแบบพลังแฝงดับปักมาเวลาตีครบ10 stack เลือดก็จะเด้งขึ้นมาแบบเอาไว้ trade กับ carry นิดนึงเผื่อ carry กดโดดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะสู้ได้นะผมก็เลยเลือกเอาดาบปักมาแต่ว่าถ้าไม่ได้แต่ว่าถ้าเจอ assassin แบบเจอ assassin ด้วยกันนะ ผมแนะนำว่าให้เอาเป็นตายเกิดมานะเวลาเราตายแล้วก็เกิดเร็วมานั่นเองนะครับผม นะเพราะว่าเราเจอ assassin พวกตัววิบวับเงี้ยเราไม่ได้ยืนตีนานๆหรอกมันไม่ครบ stack 10นะแต่ถ้าเป็น carry ขาตายเงี้ย ให้เอาพลังแฝงไอ้ดาบปักมานะฮะมันจะเก่งนะฮะตามสถานการณ์แหละพลังแฝงซิฟิตใช้ได้2อย่างนะฮะ แต่จังหวะนี้อ้าว เอาไม่โดนไอ้เหี้ยชิบหายแล้วตายไหมเนี่ย ตายอยู่โอ้เรามันแรงนะฮะ คือต้องออกโอมิอาร์มนะผมว่าออกโอมิอาร์มมันแรงนะ แต่ถ้าใครจะออกฟอสเคปก็ได้แหละ แต่ว่ามันก็จะ damage ก็จะ drop ๆไป <laughs> มันไม่เดินเดินเดินมาดิ เอ้ยเอ้ย ไอตัวนี้ไม่เหมือนไอรีเลยว่ะ โอ้โห skin ไม่อ้าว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 นี่บอกเลยว่าไม่ได้ผลไม่ได้ผล เฮ้ยเน็ตจะกระตุกดิเอ้ยโอ้ยได้อยู่ดูดใหญ่ก็ไม่ได้ผลนะครับผมไม่ได้ดูดใหญ่นึ่งเลือดมาก็แบบโดนนะฮะ อะไรกันเนี่ย 7-1 แล้วอ้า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 ว ซีเนียล warp ไปเร็วซีเนียล ชิบหายแล้วซีเนียล warp ไปไหนวะ <laughs> เกือบตายนะฮะ อุ้ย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 ฟอร์เรนฟอร์เรน โอ้แต่เลือดเราน้อยนะเพื่อนถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม ถอยก่อนไหมจ้า โอเค น่าจะได้ของปะเนี่ย น่าจะได้ของปะเนี่ย เอาคนเดียวก็ได้ แต่ก่อนนี่เซฟิสเป็นตัวที่แบบว่าสมัยก่อนนู่นเลยนะเป็นตัวที่ฮอตฮิตมากเลยนะเซฟิสเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้แบบตก meta ไปนะฮะตามแบบ meta ตัวพิ้วมาไง meta ตัวพิ้วมันมาแบบเอเลนดอร์อะไรอย่างเงี้ยนาคอโมลาดอะไรอย่างเงี้ยพวกตัวพิ้วมันมาไงเซฟิสก็เลยสู้ไม่ค่อยไหวนะแต่ทีนี้ มันมาถึงช่วงเวลาของ fighter ป่าแล้วเซฟิสเราจะมาแล้วนะฮะถึงช่วงเวลาของ fighter ป่าแล้วยังไงเซฟิสเราก็แบบว่า คือตัวมันเล่นได้ค่อนข้างที่เก่งเลยแล้วจังหวะนี้เพื่อนเข้าไปโยน2คนอ้าวชิบหายแล้ว ยา3คนโอ้โหไม่นะ ชิบหาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอ้าวชิบหายโดนดันกลางไม่มี creep ไม่มี creep มึงจะรีบตีไปไหน ปล่อยบนเลยปล่อยบนเลยละกันปล่อยบนเลยละกัน ปล่อยบนเลยละกันโอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไงเดี๋ยววะเนี่ยเกมจะพลิกปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เกมจะพลิกไหมเนี่ย จะมีใครมาหรือเปล่ามันเอามังกรแน่ๆมันเอามังกรนั่นไงมันเอามังกรเพื่อนอย่ารอซีเนียล10 วินะ12 วิ เราค่อยเข้าเราไม่ต้องรีบ9 วิ8 วิ8 วิเราจะเพิ่งเข้านะ ค่อยๆเชิงเดี๋ยวผมจะเดินไล่มันผมจะเดินอ้อมมันผมจะเดินไล่ <laughs> แต่ผมจะไม่ใช้ skill ผมจะเดินไล่อย่างเงี้ย <laughs> วิบสไลด์เฉยนี่ไงสไลด์แล้วเหรอสไลด์แล้วเหรอไม่มีหนีนี่ไงเรียบร้อยจังหวะนี้ <laughs> ก็เกิด <laughs> เขาเรียกว่าโลกเขาเรียกว่าโลก อย่า slow ก็ดิเขาเรียกว่าโลก <laughs> วิบอยู่ดีๆก็สไลด์ <laughs> ผมยังไม่ได้กดกระโดดเลยนี่ไงจังหวะนี้โหแรงมากนี่ไง ยังไงอ่ะเราไม่ตายอ่ะยังไม่ตายอ่ะยังไม่ตายอ่ะทำไม นี่ไงเรียบร้อยตายไปอีกเรียบร้อยจบเลยครับผม ซีเนียลวับลงเราพอดีหนาจัด นี่ เรียบร้อยสุดยอดโอเคนะฮะเหรียญทอง fighter นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye